โอเคครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ท่านผู้บริหารแล้วก็คณาจารย์มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นรวมไปถึงนักศึกษาป.โทนะครับ สาขาหลักสูตรและการสอนบริหารการศึกษานะครับ ทุกๆคนรวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านด้วยแล้วกันครับ ผมดร.พรพลครับ พอดีวันนี้ขออนุญาตนำเสนอ ขออวดดีกว่า เรียกว่าอวดดีกว่าในการที่พวกเรานะครับ เป็นทางคณาจารย์แล้วก็เป็นนักศึกษาครับ เรามาสร้างนวัตกรรมครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของ การเรียนการสอนการว่าเอ้ยเราเอาดนตรีเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้ได้ยังไงบ้าง แล้วตรงนี้ครับผมก็จะเอาไปสร้างเป็นงานวิจัยต่อไปครับ โอเค แล้วก็จะบอกว่าที่มาของเพลงนี้นะครับ ซึ่งชื่อเพลงว่าบริหารวิชาการนะครับ การบริหารวิชาการเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมได้สอนกับนักศึกษาไปทุกๆคนอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายครับเราก็มาได้ช่วยกันครับ เราแบ่งกลุ่มช่วยกันว่าคนนี้รับผิดชอบท่อนนี้ คนนี้รับผิดชอบท่อนนี้ กลุ่มนี้รับผิดชอบท่อนไหนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็นักศึกษาก็ช่วยกันโดยใช้กิจกรรมกลุ่มนะครับ ในการที่เราจะสร้างเป็นเพลงนี้มา แล้วหน้าที่ผมก็คือเอามาเรียบเรียงใหม่ เรียบเรียงแล้วให้มันสวยงามแล้วก็เอาดนตรีมาลงโอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เราสามารถที่จะเอาไปอวดใครๆได้ เอาไปอวดลูกศิษย์เราได้ครับว่าโอเคเนี่ยนะ ตอนที่เรียนโทอยู่อะไรเงี้ยเราก็มีรายวิชานี้ครับที่สร้างเป็นเพลงขึ้นมาเพื่อให้การเรียนการสอนนะครับ มันทำให้แบบมีชีวิตชีวามากขึ้นโอเค เพลงจะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันได้เลย โอเค
เปิดโลกกว้างถึงการเรียนรู้ก้าวเดินสู่ทางที่เราเลือกไว้ ทุกย่างก้าวคือบทเรียนใหม่ หล่อหลอมใจให้เราเข้มแข็ง หลักสูตรเพื่อพัฒนาคน บริหารผลให้เป็นไปได้ดี ประเมินผลเพื่อเติมเต็มที่ เรียนรู้มีคุณภาพแท้จริง มุ่งก้าวไกล ให้ผู้เรียน เข้าใจและทำได้จริง และสันแพล ที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนสุขใจ การวัดประเมินคือสิ่งที่สำคัญแต่ละวิธีที่ใช้นั้นต้องตรงกับจุดที่วัด การประกันทำให้เรามั่นใจการันตีเอาไว้ ตามมาตรฐานไว้ มุ่งก้าวไกล ให้ผู้เรียน เข้าใจและทำได้จริง Lesson plan ที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนสุขใจ การวัดละเมิดคือสิ่งที่สำคัญแต่ละวิธีที่ใช้นั้นต้องตรงกับจุดที่วัด การประกันทำให้เรามั่นใจการันตีเอาไว้ ตามมาตรฐานว่า ความรู้คืออาวุธคู่กาย มีไว้เพื่อถึงฝั่งฝัน มุ่งก้าวไกล ให้ผู้เรียน เข้าใจและทำได้จริง Lesson plan ที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนสุขใจ การวัดละเมิดคือสิ่งที่สำคัญแต่ละวิธีที่ใช้นั้นต้องตรงกับจุดที่วัด การประกันทำให้เรามั่นใจการันตีเอาไว้ ตามมาตรฐานว่า